วัสดีน้องๆทุกคนวันนี้เป็นเลิกงามยามดีในการหาลิงแดงของพี่เองด้วยงบหนึ่งล้านกล่อง น้องๆว่าจะออกไหมรอดหรือร่วงไปดู เฮ้ยแต่พี่ลืมว่ะเราต้องใช้น้ำยาลักกี้ก่อนเห็นช่องอื่นเขาใช้น้ำยาลักกี้แล้วมันมาพี่ก็ขออนุญาตเลยชิมเลย โอเค ไป ท่องนะโมตัสสะพี่ด้วยนะน้องๆ ไป โหพี่ตกใจ <laughs> พี่คิดว่าใช่สุคุนะมาตกใจหมด พี่โคตรเมมแล้วตอนนี้ โอ้พี่ตกใจเยอะมากโห งั้นพี่ขอใช้สูตรกดรัวๆสามทีถ้ามาแอนิเมชันมาแน่ โอ้เข็มปี๊ด กลับไปสู่มันธรรมดาดีกว่า โอ้โหมาสองตัวเอาลิงแดงมาสักตัวได้ไหม นี่กลืนน้ำลายหนักมากพี่กลัวไม่ออกมากใจพี่เนี่ย ขอเลยจบจบ ขอได้ไหมจะได้จบจบ ฟาร์มมาทั้งอาทิตย์แล้ว ขอได้ไหมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าลิงแดงเนี่ยได้ไหม พี่ว่าเราต้องเปิดแชทซ้ายไว้ก่อนวะ ถ้าชื่อขึ้นแล้วเราก็ได้กรีดอยู่ กดไปเท่าไหร่นะ โดนไปเท่าไหร่นะโหโดนไป โดนประมาณเกือบสามแสนแล้วยังเงียบกิ๊บ โอ้โหใจคอไม่ดีที่เผลอไป โอ้โหเข็มปิดที่เผลอ ไปเราก็ไปสุ่มต่อกันยาวๆ โอ้ตกใจที่ว่ามาโถชีวิต ต้องมีทรงมีสูตรบ้างแหละขอได้ไหมขอได้ไหมลิงแดงเนี่ยขอได้ไหม ขอได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันค้าง เฮ้ยทำไมมันค้าง ตกใจหมดที่ว่ามาปะโถ ตอนนี้ใจพี่เต้นตุบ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 เลยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ฟาร์มมาทางอาทิตย์นะโบร ขอได้ไหมโบร ฉันอดหลับอดนอนฟาร์มแกมาทั้งอาทิตย์นะ แกจะให้ฉันได้หรือไม่โหคิดว่ามาโถ ชีวิต โหมาอีกแล้วสุกุนะไม่เอาได้ไหมขอแบบขึ้นมาเป็นลิงแดงแบบโบ๊ะเลยได้ไหม กดจนงึงอะแตกหมดแล้วนี่ โอ้เค็มเกินบางทีอะ เค็มไป รู้สึกเริ่มไม่คาดหวังแล้วอะ รู้สึกแบบไตจะพังเค็มปิด โดนไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยังดียังเหลือแปดแสนยังได้อยู่ คิดว่าเหลือห้าแสนแล้ว โอ้จองจินวูมาทำไมเนี่ยโถแทนที่จะจะเป็นลิงแดงโถ สีแดงแดงมาทีไรโอ้คิดว่าจะใช่ทุกที โถสภาพ โอ้ มาสองตัวแต่ทำไมลิงแดงไม่มา ถามจริงๆเถอะโอ้โหเฮ้ยเริ่มเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มเริ่มมาแล้ว หรือเปล่าวะคิดเองแหละ เฮ้ยไม่มาจริงเออ ดูทรงแล้วเราต้องอัญเชิญ ยันลิงแดงมา โอเคยันลิงแดงมาละ เอารูปมาแปะเลย ขอให้มันมา มันกินแค่ความเชื่อไว้แต่เราต้องศรัทธา โอ้โห อีกแล้วสุกุนะโอ้โหสุกุนะสองตัวตัวตัวติด จริงๆเธอ โอ้ my god Come on bro ลิงแดง bro โกจิต้า bro โอ้โห ถามจริงๆเถอะ โอ้เค็มเออไตจะพัง เค็มปิด โอ้โหไตพังโอ้โห มันมีจริงๆใช่ไหมลิงแดงนะ มันมีจริงๆใช่ไหม โอ้โหเซเบอร์ สีแดงมามีความหวังทุกที โอ้เซ็งว่ะ กดแบบไม่คาดหวังแล้วละคลิกไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ครีม โอ้โหโดนเหลือเท่าไหร่เนี่ยโหเหลือเจ็ดเจ็ดแสนแล้ว โอ้ ไว้ถามจริง bro ไม่ให้จริงเหรอ bro ออกเร็วๆหน่อยให้มันได้ไปใช้ทำอย่างอื่นได้ไหม ได้ไหม โอ้ยมาไม่หยุดเลยตัว exclusive เฮ้ยฉันท้อฉันเหนื่อยเหลือเกินดวงใจ เพลงอะไรก็ไม่รู้เฮียอยู่ดีก็ร้องกันมา เออ เดี๋ยวอะไรละ หกแสน จะมีไว้ครอบครองได้ไหมของสักเกมที่ฉันจะแบบมีดวงกับการสุ่มอะไรแบบนี้ได้ไหม เอ เอ ก็เล่นไอเซนฉันไปเกือบสิบล้าน ก็ไม่ได้ นายน่ะช่วยมาเป็นเกมแห่งความหวังให้ฉันได้ไหม แต่ฉันว่าฉันเอา skin สังเวยก่อน อีกหมื่นสามโอเค ไปลุยกันต่อ let's go ตอนแรกมั่นใจมากเลย ตอนนี้เริ่มยิ้มไม่ออกละ โอ้โห มาทำไมเนี่ยแต่ละตัว เห็นสตรีมเมอร์คนหนึ่งเขาดีใจกัน ขอดีใจบ้างได้ไหมแวนการ์ด ได้ไหม ขอแค่นี้ หัวร้อนละหัวร้อนละหัวร้อนจริง ร้อนจริงตอนนี้ร้อนร้อนหนักมาก เฮ้ย สุดท้ายก็ยังไม่มา หรือว่ามันจะไปอยู่ใน กระเป๋าแล้วนะ หรือว่าจะไปอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ มีหรือเปล่า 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 มีหรือเปล่านะ มีหรือเปล่า โอ้ พูดแล้วอยากจะร้องไห้ เฮ้ยเหลืออะไรเนี่ยเหลือห้าแสนละ เออสองแสนแล้วนะเหลือห้าแสนแล้วนะครึ่งทางแล้วนะ เกมครึ่งทางแล้วนะเกม เริ่มเครียดแล้วเริ่มปัดเหงื่อแล้ว ต้นคลิปรู้สึกแบบสนุกสนุกหลังๆคลิปเริ่มไม่สนุกละ เริ่มแบบเริ่มเครียดละโอ้โหมามาทั้งอาทิตย์ เค็มปิด เฮ้ยจะอัปเดตแล้วนะปล่อยให้บ้างดิปล่อยให้ได้มีครอบครองบ้างได้ไหม ขอครอบครองบ้างได้ไหม ขอครอบครองบ้างได้ไหมสิ่งเล็กที่ลิงแดงเนี่ยได้ไหม ขอได้ไหม โรจิต้าน่ะโรจิต้า bro I want โรจิต้า bro ไม่มาจริงดิโอ้ถามจริง หนึ่งล้านเลยนะเว้ย สุคุนะ ร้องไห้แล้วนะเกม หรือว่าโกจิต้ามันหมดแล้วมันไม่มีอยู่จริงแล้ว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์กี่ตัววะ ศูนย์สิบร้อยพัน ห้าในหนึ่งพัน โอ้ my god ห้าในหนึ่งพัน เฮ้ยนักท้อใจแล้ว หนึ่งต่อสองร้อยนะเว้ย กดสองร้อยครั้งมันต้องออกดิโห ถ้าตามเรทจริงๆอ่ะ สองร้อยมันต้องออกนะ แต่น่าจะเรทมั่ว หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสองร้อยอ่ะ เท่าห้าห้าส่วนหนึ่งพันน่ะ ตัดเศษตัดส่วนมันก็หนึ่งต่อสองร้อยเลยนะ เฮ้ยมันออกจริงดิโอ้โห โอ้โหสุกุนะ เอาดีๆ โอ้เหลือสามแสนแล้วโอ้ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดีหนักมาก ใจคอไม่ดีหนักมาก ไปซุ่มต่อซุ่มต่อ จริงดิ เอาจริงดิ โคตรเหนื่อย สุ่มมาเกินจะเกินล้านแล้วเนี่ย ไม่มาจริงโอ จงจุติลิงแดงจงจุติจงจุติจงจุติ เดี๋ยวขอ ขออัญเชิญ คนมาช่วยกดดีกว่าศึกดวงพี่แม่งเกลือเกิน ขออนุญาตเชิญ มาเดี๋ยวพี่จะให้แฟนพี่แม่งกดสองแสนห้าเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปเธอจัดไปสองแสนห้าลุย
กด นี่เหรอ
ใช่ลุย ดูดิแฟนพี่กับพี่ใครจะดวงดีกว่ากัน
แต่แล้วล่ะ
ถ้ามันได้ถ้ามันได้เนี่ยจะเลี้ยงขนมมัน
แย่กว่าทำไง
เฮ้ยมีไงกูแย่กว่าหรอก
เยอะไหม เยอะไหม
ถ้ามันมีเดี๋ยว cutscene มันขึ้นเด้งแหละเออ
เหรอ
ใช่มันจะ cutscene มันจะเด้งมาเลยตึ้งเลย
เปี้ยงปุ้งเป้ง อ้าอะอู เฮ้ย โยโย
เอาละครับมีโซมีสูตรด้วยครับจังหวะนี้
สุดสุดอะไร
มีสูตรกดรัวนะครับโอ้โห
โอ้ขี้เกียจ
เฮ้ยอย่าขี้เกียจดิลิงแดงมันคือ สิ่งที่เป็นแวนการ์ดของเกมนี้เลยนะ มันจะไม่มาหาเขาจริงๆเหรอลิงแดง
อีกเยอะแค่ไหน
ฮะ
อีกเยอะแค่ไหน
ไม่รู้กดไปเลยสองแสนอะให้เลยให้หมดเลยสองแสน
โอ้ตายแล้วผมเมื่อยมือแล้ว <laughs>
โอ้โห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 
โอ้โหเกลือรัวๆเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห คนฟาร์มเป็นสัปดาห์กดไม่ยั้งโอ้ น้ำตาจะไหล
<laughs> ไม่เห็นมีอะไรมาเลยอ่ะ
เราคิดดูดิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
Hello Hello world yeah yeah โปก เฮ้ยเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว
ประมาณแสนกว่าแล้วมั้ง
อู้ยมึง
พอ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 ใจเย็นใจเย็นพอละพอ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 
ใครมีคนอยากกดบ้าง
เดี๋ยวเอาให้ลูกชายเอาให้ลูกชายที่เป็นหมีมากด อะไรลูก อย่า
ก็ไม่โดน ตัวแทน
ถ้าได้เดี๋ยวเลี้ยงเป๊ปซี่ เดี๋ยวบูชายันเป๊ปซี่
ย่า ย่า ย่า
<laughs>
พอ
โอ้ยเคียปี๊ดแต่ละคน โอ้มันมันลิงแดงนี่แม่งเหนื่อยหาจริงๆ เกมอื่นไม่นับนะ เออแสนสุดท้ายมา มาลุ้นกันว่าจะมาไหม กดแบบไม่คาดหวังละแสนสุดท้าย กดแบบไม่คิดอะไรเผื่อมันจะมา เห็นคนเขาล้านนิดๆเขาออกแล้ว ไอเรา กดโห เกินล้านแล้วมั้งนี่ตอนนี้ ยังไม่เห็นวี่แวว โอ้ พูดแล้วอยากจะร้องไห้ ป่ามาทั้งอาทิตย์ มาละลายกับอะไรก็ไม่รู้ ปวดหัว หมดแล้วอ๋อไม่ใช่ unit เต็ม เหรอ unit เต็มหรือยังไง ขอไล่ดูก่อน unit เต็มหรือยังไง มันบอกว่า inventory max มีมาเลยปะเนี่ย ถ้ามานี่กรี๊ดเลยนะ ไม่คาดหวังไม่หลอกตัวเอง ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่หลอกตัวเอง เออไม่มาจริงหรอ ไม่มาจริงหรือ เฮ้ยสุ่มเป็นล้านเลยนะ ไม่มาจริงดิ ได้กี่ทีเนี่ย ได้อยู่ เราต้องมีความหวังจนสุดท้ายหมื่นหก มีความหวัง เผื่อมันมาคลิกสุดท้าย เดี๋ยวอะไรละโหเหลือเก้าร้อย ประมาณ สี่คลิก หนึ่ง เฮ้ยมันค้างโอมีไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะจะเข็มปิด ก็ เกลืออย่างที่น้องๆเห็น ก็คง อาจจะต้องฟาร์มหาต่อไป แต่ว่ามี shiny สักตัวไหม ขอ shiny สักตัวมีไหม หนึ่งล้านไม่ได้ shiny เลยถามจริง เค็มไปไหมเกม ถามจริงๆเธอ เค็มไปไหมถามใจดู เฮ้ยมีมีมี shiny เลม นี่ไง shiny เลม shiny เลม ถามว่า ใช้ไหม ไม่ใช้ชอบแบบชุด mage มากกว่า ก็คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง ที่บอกตรงว่าพี่เซ็งเศร้าเหงาใจมากก็ถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ ความเกลือลิงแดงของพี่ด้วยนะ กดติดตามให้พี่ด้วยนะจ๊ะพี่ยังไลฟ์ทุกวันในช่องของพี่ TikTok ของพี่ ก็ฝากไปติดตามฝากไปพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ